เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม Delta Force กับซีซั่นที่สองนะครับนะ เขาบอกว่าซีซั่นสองนี่สุดสยองกันเลยทีเดียวครับ เอาว่ะคุณผู้ชมครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ ที่ผ่านมาคือไม่ได้ลงคลิปเลยเป็นเดือนนะครับนะ เพราะว่าติดเกมนี้ครับ เล่นแบบว่าเก็บแรงกระจุยกระจายครับ ปืนนี่ปลดล็อกกระจุยกระจายเหมือนกันนะ โอเค วันนี้เนี่ยผมรู้สึกอยากจะเอาไรเฟิลมายิงแบบไกลๆซะหน่อยครับ เพิ่งได้ติดตั้งกล้องนะ ก็คือกล้องตัวนี้ครับ เป็นกล้องเขาเรียกว่าอะไรนะ วัดระยะการยิงครับคุณผู้ชมนะ อยากจะดูเหลือเกินครับว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวครับ แล้วก็กล้องนี้ครับของซีซั่นที่สองมันเป็นกล้องอินฟราเรดจับความร้อนนะครับ เพิ่งปลดล็อกกันมาเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวต้องมาดูหน่อยว่า มันจะใช้งานได้แบบว่าดีขนาดไหนครับ โอเค ว่าแล้วไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับคุณผู้ชมมา อยากจะลองเหลือเกินว่ากล้องมันดีแค่ไหนวะ ขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็น เอ่อเราจะวัดระยะด้วยการกดตัว K นะครับ
Objective Alpha.
เอาว่ะ เสร็จไปหนึ่งครับ เดี๋ยวนะ มันอยู่ไม่เฉยเลยว่ะ อยู่นิ่งๆหน่อยพ่อดุม พี่ขออีกสักเม็ดหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่ากล้องนี้มันชัวร์หรือเปล่า นี่ไง เรียบร้อย โอ้โห เอาว่ะ เฮ้ย กล้องมันใช้ได้จริงนะวะ คุณผู้ชม ขออีกที เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนิ่งๆก่อน
Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha.
นู่นเลยไกลสุดๆ ไกลจัดๆปุ้ง โอ้โห นี่จะเป็นกล้องธรรมดาผมทำไม่ได้นะเว้ยคุณผู้ชมผมบอกเลย มันไกลเกินเราวัดไม่ไหวว่ะ วัดไม่เป็นครับ กล้องตัวนี้น่าจะช่วยได้สำหรับคนที่ยิง sniper ไม่แม่น พอๆกับที่ผมเป็นอยู่ตอนนี้ครับ ผมยิงไม่แม่นเลยนะ ผมบอกตรงเลย อะไรไกลๆเนี่ย วัดยากมาก อีกสักที โดนว่ะ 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 โอ้โห ดีแบบนี้สงสัยต้องเอามาเล่นบ่อยๆแล้ว อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ อย่าเคลื่อนที่บ่อยพ่อหนุ่ม เดี๋ยวนะ โอ้พวกเราขึ้นไปเต็มเลยว่ะ มองจากมุมนี้มันก็แบบวิสัยทัศน์ในการมองก็ดีนะ ปุ้ง เรียบร้อย โอ้โห แจ๋วว่ะ
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong.
มีอีกไหม อ่ะ มีใครอยู่ นิ่งๆไหม ให้พี่สอยหน่อยเถอะ
But we must hold this sector.
นี่ไงอีกทีไม่โดนว่ะ ไม่โดนขออีกที
Smoke barrage ready.
สกิดไปหน่อยนึง อย่าหมอบพ่อหนุ่มสกิดเหรอสกิด โอ้ย นอนใช่ไหมนอนก็เอาไปไม่โดนอีกแล้ว นี่แน่เรียบร้อยโอ้โหแม่นจัดจัด มันส่งเสริมให้เราแบบว่า ยิงแม่นจัดเลยนะคุณผู้ชมไกลๆก็ไม่เว้นครับ นี่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาใหม่ นี่แน่โอ้โหมันหนีว่ะ แอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอเข้าหัว <laughs> เอ้ยไอ้นั่นมันเห็นเราแล้ว
Enemy has taken objective Alpha.
เห็นเหรอเห็นเหรอ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร เห็นเหรอพ่อหนุ่มนี่ไงโอ้ยแจ๋วจัด แจ๋วจัดจัดเลยว่ะกล้องอันนี้ มีใครเล่นแบบผมบ้างไหมไอ้กล้องแบบ
All units, our Skynet satellites are crashing and debris is falling on your position.
กล้องวัดระยะอย่างเงี้ย หนุกดีนะ นี่เนี่ยโยกไปโยกมาอยู่นั่นแหละ
Remain vigilant.
โยกไปโยกมาอยู่นั่นแหละ
Fall back and reform your defense in the next position.
ไม่โดนเลย เอาว่ะโดนไปหน่อยนึง โดนไปหน่อยนึงเรียบร้อยโอเคกระสุนหมดไปเก็บกระสุนก่อน เฮ้ยมันอุปกรณ์เสริมมันดีขนาดนี้เลยเหรอวะ มันทำให้เราแบบว่ากลายเป็นคนยิงแม่นขึ้นมาโดยทันทีเลยครับ เดี๋ยวนะเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน
Form new defensive lines and keep the enemy out.
โอเค วางจุดเกิดตรงนี้เผื่อโดนครับ เผื่อโดนเขาสอยคืนคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ อ่าตรงนี้ใช่ไหมกด K หนึ่งทีเพื่อวัดระยะความไกล นี่นี่นี่ตัวนี้ยิงเราอยู่ยิงเราอยู่ นี่แน่ ไม่โดนว่ะ โผล่ขึ้นมาดิ มันเปลี่ยนแม็กมันเปลี่ยนแม็กอยู่แน่เลย นี่นี่นี่โผล่มาแล้วโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว
Smoke screen incoming.
วิ่งเหรอไม่เสี่ยงใช่ไหมไม่เสี่ยงเหรอหื
The enemy is attacking objective Bravo one.
ม ไม่เสี่ยงใช่ ไหมโดนดิครับ <laughs> แอะแอะมันมาใกล้กว่าเดิมมันมาใกล้กว่าเดิมสงสัยมันอยู่ตรงนั้นมันยุงคงยิงเราไม่โดนแน่ครับ เพราะเราอยู่สูงและไกลมาก นี่แน่ เอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับ เอาดิครับ โดนดิครับโดนดิครับหมอบเหรอ หมอบเหรอหืม โอเคเราวัดระยะใหม่มันเก้าร้อยเมตรมันไกลเกินไปผมว่า น่าจะมาเจ็ดร้อยประมาณนี้ครับ ปุ้ง อยู่ไม่เฉยเลยว่ะ นี่แน่ ไม่นิ่งเลยครับมือผมเนี่ยไม่นิ่งเลย
The enemy has taken objective Bravo one.
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว กูโดนแล้วนั่นไง <laughs> เฮ้ยมันเอาคืนว่ะไอตัวเนี้ยชัวร์เลยเกิดจุดเดิมนี่ไงยืนหน้าสลอนอยู่เลย หน้าสลอนเหรอหน้าสลอนเหรอโป้งเดียวจอด เอาวะ หาตัวนิ่งๆอีกสักตัวนี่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  นอนนานระวังเป็นเคสนะพ่อหนุ่ม
The enemy has cleared objective Bravo one.
นอนนานระวังเป็นเคสนะครับ นี่กดอีกที รู้ตัวเหรอ โอ้โห มองไม่เจอเลยว่าหัวมันอยู่ไหนมันเล็กมากเลยวะ นี่แน่
The enemy has taken objective Bravo one.
นี่ครับเรียบร้อย ไอ้นั่นมันมาแก้แค้นเราอีกป่าวะ เออวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ตรง ไหนอีกอะ
The enemy has taken objective Bravo two.
หาไม่ เจอเลย มาอีกปะวะมาอีกปะวะ นี่นี่นี่มันเอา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 คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
The enemy has suffered minimal losses. We must remain vigilant.
ไหนวะตำแหน่งมันอยู่ไหนวะลืมแล้ว
Allied forces are engaging at objective Bravo one.
เออมันหายไปไหนแล้ววะ อุ้ยโดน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  โดนโดนเดี๋ยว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  เราต้องเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม ไม่ได้เลย โหนี่ใช้ไรเฟิลระยะไกลนี่ผมยิงไปสิบสองตัวเลยเหรอเนี่ย อะไรมันจะขนาดนี้ปกติผมเล่นไรเฟิลเนี่ยเอ่อจะบอกเลยว่า แทบจะไม่เกินห้าตัวเลยมั้งกว่าจะยิงตายเนี่ย วัดระยะเข้าไป พ้นไหมไม่น่าจะโดนมั้งผมว่า
Our situation is severe. Satellite debris has hit the spire, causing severe damage. The enemy must not be allowed to reach it.
โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราจะตัดไปอีกทีกว่าคุณผู้ชม
Retreat to the next sector and prepare defenses.
ตัดไปตอนที่ มันอ่า ศัตรูขึ้นมาด้านบนแล้วครับเราจะได้ใช้เอ่อปืนที่มีติดกล้องอินฟราเรดนะครับ ผมอยากจะดูว่าอินฟราเรดของเกมนี้มันจะมองในเอ่อ smoke ได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเกมนี้ขึ้นชื่อเลยครับเป็น smoke simulator เลยครับโคตรโคตรโคตร โคตรของโคตร smoke
The radar has been repaired and is about to start targeting debris.
จะ smoke อะไรกันขนาด นั้นครับควันเต็มบ้านเต็มเมืองนี่แน่แถม ก่อนไป แถมเรียบร้อย ไปตัดกันเลย โอเคโอ้ยเอาว่ามันจับความร้อนจริงๆเว้ยเฮ้ย แต่มันจะจับความร้อนในเอ่อระเบิดควันได้หรือเปล่าครับนี่ต้องไปดูอีกกันอีกทีคุณผู้ชม เพราะว่าเท่าที่ผมทราบมามันน่าจะมองเห็นในควันได้นะเพราะมันจับความร้อนใช่ไหม แต่ถ้ามองไม่เห็นนี่คือ ก็น่าจะเป็นที่ตัวเกมครับ เพราะถ้ามองเห็นในควันอาจจะเป็นอาจจะ โอ พี เกินไปหรือเปล่านั่นมองไม่เห็นจริงด้วย เอาวะ หามุมไม่เจอเลย เฮ้ย ระเบิดระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร อุ้ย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  ยิงไปก่อนครับนำร่อง ไม่มีใครเลยอุ้ยโดนอะไร โอ้โหแล้วเพื่อนวิ่งไปเมื่อกี้ไม่ยิงเลยไง ตายเหอะ ผมอยากรู้มากเลยอะว่า เวลาเราเล่นเอ่อในโหมด Warfare เนี่ยมันมีบอทด้วยหรือเปล่าวะคุณผู้ชมถ้าใครเล่นแล้ว รู้แล้วบอกผมทีนะผมอยากรู้มากเลยบางทีเนี่ย วิ่งผ่านกันหน้าตาเฉยครับ โอ้ มา มีใครมาไหม โอ้โหเรามองเห็นแบบว่า ไอ้นี่เลยอะ รู้เลยว่าตัวไหนตัวไหนครับคุณผู้ชมถ้าเป็นกล้องปกตินี่คือ บางทีมันกลมกลืนกับ อ่าของภายในในฉากเกมครับ มองแทบจะไม่เห็นเลยนะว่าใครเป็นใครวิ่งมา เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ในควันน่าจะมองไม่เห็นครับเพราะว่าถ้ามองเห็นเนี่ย โอ พี แน่ๆครับสำหรับกล้องอ่าจับความร้อนนะ ฟึบ นู่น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  นี่นี่
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie one.
มีไหมมีไหมไม่มีเหรอ ไปไหนกันหมดแล้ววะ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie one.
มาไหมมาไหม มาไหมเอาระเบิดไปกิน เอาดิเอาดิเอาดิ
The enemy has suffered minimal losses.
อุ้ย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 โดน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 
We must remain vigilant.
ยิงเข้าไป เรียบร้อยมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว มันล้มแล้วนี่
Enemy is attacking objective Charlie two.
โอ้โหตัวนี้สุดยอดนะคุณผู้ชมผมบอกเลย magnetic bomb เนี่ยโยนใส่รถถังทั้งสองอันนะบึ้มแน่นอนครับ โกงเกินบอกเลย สงสัยเราต้องเข้าไปข้างในแล้วคุณผู้ชมไป โอเคผมว่ามันบุกเข้ามาข้างในแน่ๆเลยมีไหมไม่มีใช่ปะ ทางนู้นล่ะ นี่แน่ระเบิดไปกิน เอาว่ะ อุ้ย ใครระเบิดวะ อ๋อเรามองเห็นครับแต่มองเห็นจางๆตอนหมอกตอนหมอกเออไม่ใช่สิเราจะมองเห็นในเอ่อควันครับเพราะว่าควันมันเริ่มอ่อนลงใช่ไหมเราจะมาเริ่มมองเห็นครับใช้กล้องอินฟราเรดนะคุณผู้ชม เออมันไม่ชินตาด้วยนะบางทีเราอาจจะเพราะว่าเราไม่ชินตาหรือเปล่าครับเราเลยยิงไม่ค่อยโดนนะโอเค
Enemy has taken objective Charlie two.
มาใหม่อี กรอบนึง ทางนู้นน่าเริ่มใกล้ถูกยึดแล้วทางนี้ก็ถูกยึดแล้วมั้งเนี่ย รีบไปกู้สถานการณ์ก่อน ฟึบลำล้อไป
Hold your ground and defend the spire.
ก่อน ชิบหาย เปลี่ยนตำแหน่งแล้วเหรอ
Fight to the bitter end.
นี่นี่นี่โอ้โห โดน กูโดนอะไรวะเนี่ย
Target location.
เอาวะคุณผู้ชม พื้นที่สุดท้ายครับของด่านนี้ มา บู แหลก
This is our last defense. We must hold it.
โอเคเปิดเลย แจ๋ว
Copy. Vehicle drop to target location.
เอาวะ จริงๆมันมีกล้องอีกตัวหนึ่งด้วยใช่ไหมที่แบบว่ามองเห็นเป็นสีขาวครับคุณผู้ชมแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะชัดกว่าอันนี้หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้ก็ได้อยู่นะ นี่ล่ะรู้จักแลมโบ้ไหมหนุ่ม โอเค ให้มันบุกเข้ามาคุณผู้ชม ผมชอบนะฝ่ายตั้งรับเนี่ยมันแบบว่าไม่ต้องวิ่งไปหาศัตรูครับเดี๋ยวมันก็มาหาเราเอง
They sustained minimal losses.
โอ้ถ้าเล่น เป็นฝ่ายบุกนะคุณผู้ชมผมบอกเลยผมตายอย่างบ่อยครับ
We need to keep defending the sector.
วิ่งวิ่งอยู่นี่คือโดนยิงหัวง่ายๆนะ จะไม่มีใครวิ่งขึ้นมาเลยเหรอวะ เอาตาย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เออ กันไว้ก่อน มีไหมมีใครมาไหม นี่ไง นี่ไง เฮ้ยไม่เป็นไรเลย เฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย ไอ้นั่นก็ยิงเหลือเกินขอทีเถอะวะ พุ่งไปเลยวู้ฮู้ ตูม เออเอาว่ะ เป็นระเบิดบาซูก้าที่ขี้โกงมากครับยิงเสร็จกระจายออกมาอีกสามลูก นี่ไง โผล่มาดิ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับโผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับ โผล่โอ้โหไม่โดนใครเลยวะ ไป
There's nowhere to retreat to.
โอเค เรารอตรงนี้ดีกว่า
Do not let this sector fall.
มีใครเอ่อเจอจุดดีๆบ้างครับจุดตั้งรับคุณผู้ชม
Strategic beacon deployed.
ผมอยากรู้บ้างเลย ปกติผมจะเล่นผมจะอยู่ประมาณนี้นะ รอให้มันพวกมันเข้ามาครับ ปาไปก่อนเดี๋ยวเผื่อจะโดน วิโดนว่ะโดนโดน ไม่มีใครมาเลยเหรอวะ ไม่มีใครหลุดมาให้เรายิงบ้างเลยไง อุ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โหตุ๋ย ไอเวน
This is our last position. Secure it with all you've got. Roger that.
อุ้ยเดี๋ยว
Artillery barrage incoming.
จะตายเอาเนี่ย ลงผิดจังหวะเวนเอ้ย
Smoke screen incoming.
ทางนู้นทางนู้นยิงกันยับเลยว่ะ นี่ไงโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง มันมองลำบากกันเนี่ยใช้กล้องอันเนี้ย
The situation is critical. Stand your ground, defend at all costs.
อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย มาดิครับโผล่มาโผล่มาดิครับ ปาระเบิดไปก่อน นำร่องไป
Artillery barrage ready.
โดนดิโดนดิครับโดนดิครับโอ้โห มั่วเหมือนกันบอกเลย ควันมาโอ้โหเนี่ย
Is the final line of defense.
Smoke Simulator เลยครับ
Hold it at all costs.
ไอเวนเอ้ยเยอะอะไรขนาดนี้ นี่ไงโดนปะล่ะ โดนปะล่ะโดนปะล่ะ นึกว่าแลมโบ้ โอ้โหเอาว่ะยิงในควัน ยิงในควัน เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อน อุ้ย โอ้โหทิ้งนิวเคลียร์แล้วโอ้โห
Strategic beacon ready to deploy.
ผมเคยนะคุณผู้ชมแบบว่าอีกนิดเดียวอ่ะคือจะยึดฐานได้แล้วอ่ะ แม่งทิ้ง missile ดอกเดียว
Roger that. Artillery barrage incoming.
จบเลยครับ <laughs> นี่ไงอุ้ย
Copy. Vehicle drop to target location.
ทางไหนวะนี่ไงนี่ไงอุ้ยโดนเหรอ นี่เราจะแพ้สินะ
Smoke screen incoming. The enemy forces are down to half. This sector will be ours.
โอ้ บึ้มยับเลยว่ะ โดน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 เฮ้ย ไม่โดนเว้ยเดี๋ยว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  เอออย่างนั้นแหละ วิ่งไปยิงก่อน ขอเน้นๆขอเน้นๆขอเน้นๆ
Roger that. Artillery barrage incoming.
โอ้โหอดเลย
Strategic beacon ready to deploy.
เวเนยมัวแต่เล็งรถถัง
Secure our last sector, whatever it takes.
เดี๋ยวนะ เราจะทำยังไงดี
The enemy has taken objective Delta one. Keep alert.
ปาไปก่อนเดี๋ยวก็โดน โดนเห็นไหม นี่ไง เอาดิครับ
Artillery barrage ready.
นี่ไง ขวางหน้าขวาง
Guided missile launched.
ตาโดนระเบิดตัวเองอีกไอ้เวน
Smoke screen incoming.
แพ้แน่ๆเลยอ่ะ
We have lost all sectors.
ดุ้มนั่นว่าแล้ว
Operation failed. Extract immediately.
โอเคครับคุณผู้ชมถือว่าใช้ได้นะสำหรับเอ่อ กล้องวัดระยะในการยิงนะครับเหมาะสำหรับเอ่อคนที่วัดการยิงระยะไกลไม่ค่อยเอ่อเก่งสักเท่าไหร่นะครับอย่างผมเนี่ยต้องใช้เลยครับมีประโยชน์มากครับนะเอ่อแค่เราวัดระยะให้มันตรงกับ โดยประมาณนะครับแล้วก็เล็งยิงลงไปครับนะเข้าหัว แทบทุกเม็ดเนี่ยผมบอกให้เปอร์เซ็นต์การยิงโดนเนี่ยประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะคือชัวร์ครับยังไงก็ตายนะเอ่อคลิปหน้าเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะต้องลองมาเล่นตัวเอ่อโอเปอเรเตอร์ตัวใหม่ครับหรือตัวที่ถือโล่นะเขาบอกว่า โอ พี สุดๆเลยว่ะ อยากจะลองเหลือเกินครับโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมถ้าใครมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้คอมเมนต์ได้เลยนะครับคุณผู้ชมพร้อมรับฟังนะครับโอเคกลับมาพบกันใหม่ part หน้าครับ See you soon every day.